สวัสดีครับ ผม BT2 Movie คลิปนี้จะมาสปอยหนังกันอีกเช่นเคย แล้วหนังเรื่องนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า We Summon The Darkness เป็นหนังปี 2017 นะครับ เมื่อชายหนุ่มทั้ง 3 คนวางแผนจะจัดหนักกับแก๊งสาวสวย แต่ทว่าพวกเธอนั้นดันเป็นพวกโรคจิตสุดๆ แล้วเรื่องราวจะลงเอยเช่นไร ก่อนจะไปรับชมสปอยให้กำลังใจเราง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ถ้าทุกคนกดกันแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ คลิปนี้เราก็มีการ์ดจอมือ 2 มาแนะนำ ท่านใดที่กำลังมองหาการ์ดจอมือ 2 สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้ในแอปพลิเคชัน Shopee คลิกลิงก์เพื่อดูสินค้าใต้ช่องคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ตัวหนังเปิดมาที่หญิงสาวทั้ง 3 คน ซึ่งพวกเธอเนี่ยก็ได้รีบเดินทางไปให้ทันงานคอนเสิร์ตเมทัลนะครับ หญิงสาวที่เป็นคนขับรถเธอมีชื่อว่าอเล็ก และคนผมทองเนี่ยมีชื่อว่าวาว ส่วนคนที่ถือลูกอมเนี่ยเธอมีชื่อว่าเบฟนะครับ จู่ๆวาวเนี่ยก็เกิดปวดฉี่ พวกเธอเนี่ยจึงตัดสินใจแวะเข้าไปที่ปั๊มแห่งหนึ่ง หลังจากที่วาวทำธุระเสร็จ เธอก็รู้สึกได้ว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยกำลังแอบมองรูปร่างของเธออยู่ ด้วยความแสบของเธอเนี่ยก็ได้ยั่วยวนชายคนดังกล่าวไปหนึ่งที ตัดกลับมาที่ร้านสะดวกซื้อ แต่ลุงเจ้าของร้านเนี่ยก็ได้ดูข่าวการฆาตกรรมนะครับ ซึ่งชายที่กำลังพูดอยู่ในทีวีเนี่ยเขาคือบาทหลวงนะครับ บาทหลวงเนี่ยก็ได้กล่าวโทษการตายของหนุ่มสาว ว่าเป็นการกระทำของพวกคลั่งลัทธิบูชาซาตานนะครับ แล้วบาทหลวงก็เสนอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันบริจาคเงินให้กับโบสถ์เพื่อให้พระเจ้าเนี่ยช่วยขับไล่พวกซาตานนะครับ พอเจ้าของร้านได้ยินอย่างนั้นนะก็ได้เตือนสาวๆทั้ง3คนว่าให้ระวังตัวนะครับ แต่ทว่าพวกเธอเนี่ยก็ไม่มีท่าทีที่จะกลัวเลยนะหลังจากนั้นพวกเธอก็ได้ออกเดินทางอีกครั้ง ไม่นานเบฟเนี่ยก็ได้บังเอิญเปิดข่าว ในข่าวเนี่ยก็จะประมาณว่าพวกคลั่งลัทธิซาตานเนี่ยได้ฆ่าหนุ่มสาวไปถึง 18 ราย แต่ทว่าสามสาวที่ได้รับรู้เนี่ยก็ไม่มีอาการหวาดกลัวอะไรเลยนะครับ ระหว่างเดินทางพวกเธอเนี่ยก็ได้โดนคนขับรถตู้โยนเศษอาหารใส่นะครับ หลังจากที่จอดรถดูเนี่ยก็พบว่ามันเป็นเพียงแค่เศษช็อกโกแลตเท่านั้นนะครับ ต่อมาพวกเธอก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่จัดงานคอนเสิร์ต ทั้งสามสาวก็ได้ก้งกันนิดหน่อย ก่อนที่วาวเนี่ยจะมองไปเห็นรถตู้ที่เคยโยนเศษอาหารใส่พวกเธอมาก่อนหน้านี้นะครับ วาวรีบเดินตรงดิ่งเข้าไปพร้อมกับจุดประทัดแล้วโยนเข้าไปในรถตู้ในทันที พวกเธอรู้สึกสะใจที่ได้เอาคืนนะครับ ซึ่งคนที่อยู่บนรถตู้เนี่ยก็ตกใจจึงรีบลงมาจากรถ พวกเขาเนี่ยก็มีกันอยู่3คน จากนั้นชายหนุ่มเนี่ยก็ได้ขอโทษ พร้อมกับมอบเครื่องดื่มให้กับสาวๆดื่ม ชายคนแรกเขามีชื่อว่าไอแวน คนที่2มีชื่อว่ามาร์ค ส่วนคนสุดท้ายเนี่ยมีชื่อว่าโคแวกนะครับ พอสาวๆได้รับคำขอโทษก็จะแยกย้ายกันไปนะครับ แต่ทว่าหนุ่มๆเนี่ยก็ได้รั้งพวกเธอเอาไว้ สักพักไอแวนเนี่ยก็ได้พูดถึงลัทธิซาตานนะครับแล้วอาเล็กเนี่ยก็ได้มองเขาด้วยท่าทีที่เปลี่ยนไปเลยนะหลังจากนั้นทุกคนก็ได้คุยกันไปเรื่อยเปื่อยจนกระทั่งงานคอนเสิร์ตเนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วอเล็กเนี่ยก็เป็นคนเอ่ยปากชวนชายทั้ง3คนไปสนุกกับพวกเธอนะครับขณะที่รับชมคอนเสิร์ตอยู่เนี่ยทุกคนต่างก็สนุกสนานกันอย่างเต็มที่ไม่นานคอนเสิร์ตเนี่ยก็ได้จบลงนะครับพวกสาวๆเนี่ยก็ได้ขอตัวกลับแต่ทว่าไอแวนเนี่ยก็ได้ชวนสาวๆไปดื่มต่อที่บนรถตู้นะครับทางด้านสาวๆเนี่ยจึงขอตัวไปปรึกษากันก่อนไม่นานพวกเธอก็ได้หันกลับมาตอบตกลงแต่ก็มีเงื่อนไขนะครับว่าจะต้องไปดื่มที่บ้านของอเล็กพอหนุ่มๆได้ยินอย่างนั้นนะก็ดีอกดีใจกันใหญ่เลยนะครับจากนั้นอเล็กก็ได้พาหนุ่มๆมาจอดรถไว้ห่างจากตัวบ้านโดยอ้างว่าไม่อยากให้คนแถวนี้มาเห็นเธอพอเข้ามาในบ้านหนุ่มๆเนี่ยก็ประหลาดใจกับความร่ำรวยของอเล็กมากเลยนะครับหลังจากนั้นอเล็กก็ได้ชวนให้ทุกคนเนี่ยมาดื่มกันนอกตัวบ้านระหว่างที่วากับโคแวกเนี่ยกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มจู่ๆเบฟเนี่ยก็ได้เดินออกจากกลุ่มอเล็กที่เห็นเนี่ยก็ได้เดินตามเธอไปในทันทีซึ่งตัวของเบฟเนี่ยก็รู้สึกไม่ค่อยดีกับสิ่งที่เธอทำอยู่นะครับอเล็กเนี่ยจึงพูดปลอบใจไปว่าให้เบฟเนี่ยทำตัวสบายๆแล้วทำตามสิ่งที่เธอสั่งจากนั้นอเล็กก็ได้รินเครื่องดื่มเพื่อไปแจกจ่ายให้กับหนุ่มๆได้ดื่มนะครับซึ่งชายหนุ่มทั้ง3คนเนี่ยก็ไม่ได้เอะใจที่จะดื่มมันลงไปเลยนะสักพักอเล็กก็ได้ชวนทุกคนมาเล่นเกมโดยถ้าใครแพ้เนี่ยจะต้องดื่มมันหมดแก้วนะครับแต่ตัวของเบฟเองเนี่ยก็ไม่อยากจะเล่นเกมทุกคนเนี่ยจึงตื้อให้เบฟร่วมเข้าเล่นเกมจนเธอเนี่ยต้องยอมนะครับพอเกมได้ดำเนินไปได้สักพักจู่ๆมาร์คก็ได้เดินออกจากกลุ่มพร้อมกับสลบไป หลังจากนั้นอเล็กเนี่ยก็ได้พูดลอยๆขึ้นไปว่าเธอได้ใส่ยาสลบเข้าไปในเครื่องดื่มซึ่งตัวไอแวนเนี่ยก็ได้ขำออกมาในทันทีแถมยังพูดติดตลกไปอีกว่าเนี่ยมันเป็นแผนของสามสาวที่จะโบ๊ะบ้าพวกเขาใช่หรือเปล่าอเล็กที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ได้ขำออกมาเช่นเดียวกันพร้อมกับแสดงท่าทีที่จริงจังมากเลยนะและในตอนเนี่ยไอแวนก็รู้สึกไม่ดีขึ้นมาแล้วนะครับจึงชวนเพื่อนทั้งสองคนนะกลับแต่ทว่าก็ยังไม่ได้ทันไปไหนเลยนะครับทั้ง3คนเนี่ยก็ได้สลบกันจนหมดหลังจากนั้นทั้ง3สาวก็ได้มัดพวกเขาไว้กับเก้าอี้นะครับอเล็กได้สั่งให้เบฟเนี่ยไปนำน้ำมาสาดหนุ่มๆเพื่อให้รู้สึกตัวหลังจากที่3หนุ่มตื่นขึ้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ตกใจกับห้องที่จัดไว้ให้ดูเหมือนว่าเป็นพวกคลั่งลัทธิซาตานนะครับโคแวกได้พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือแต่มันเนี่ยก็เปล่าประโยชน์อาเล็กเนี่ยจึงเปิดเผยออกมาประมาณว่าพวกเธอเนี่ยได้ทำงานกันเป็นกลุ่มซึ่งกลุ่มที่พวกเธออยู่เนี่ยก็ได้ฆ่าไปถึง18รายหลังจากก่อเหตุเสร็จเนี่ยกลุ่มของพวกเธอเนี่ยก็โยนความผิดไปให้กับพวกคลั่งลัทธิซาตานแล้วสิ่งที่พวกเธอทำไปทั้งหมดเนี่ยก็คิดว่ามันถูกนะครับไอแวนที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ได้โวยวายออกมาพร้อมกับบอกว่าทั้งสามสาวเนี่ยโดนบาทหลวงล้างสมองให้ทำในสิ่งที่ผิดจากคำพูดของไอแวนเนี่ยมันก็ทำให้อเล็กโมโหจึงปิดชีวิตเขาในทันทีเลยนะครับแล้วรายต่อไปเนี่ยก็ต้องเป็นมาร์คแต่ทว่าเบฟเนี่ยก็ได้ห้ามพร้อมกับขอคุยกับอเล็กนะครับเบฟเนี่ยก็ได้บอกว่าเธออยากจะปิดชีวิตชายทั้งสองด้วยมือของตัวเองนะครับอเล็กก็ได้คิดอยู่สักพักก่อนที่จะตอบตกลง ทางด้านมาร์คและโคแวกเนี่ยก็ได้ใช้จังหวะนี้เพื่อแก้มัดจนสามารถหลุดออกมาได้ แต่ทว่ากลุ่มสาวๆเนี่ยก็ได้ออกมาพอดีนะครับโคแวกได้ถูกทำร้ายแต่ก็สามารถหนีเข้าไปในห้องเก็บของได้นะอเล็กได้สั่งให้เบฟเนี่ยไปลงนาเพื่อหาอุปกรณ์มาจัดการกับชายหนุ่มทั้งสองคนนะครับหลังจากนั้นอเล็กก็ได้ใช้สเปรย์อะไรบางอย่างฉีดเข้าไปภายในห้อง ซึ่งมันเนี่ยก็ทำให้ทั้งสองหนุ่มเนี่ยหายใจลำบากมากเลยนะครับขณะนั้นเองก็ได้มีคนขับรถเข้ามาภายในบ้าน ซึ่งคนที่มาเนี่ยก็คือแม่เลี้ยงของอเล็กนั่นแหละครับแม่เนี่ยก็แปลกใจที่อเล็กแต่งตัวแปลกๆอเล็กเนี่ยจึงแก้ตัวไปว่าเธอเพิ่งกลับจากงานที่ต้องแต่งตัวเป็น costume แม่เนี่ยก็เชื่อพร้อมกับขอตัวไปเอาพาสปอร์ตเดินทาง แล้วก่อนที่แม่เนี่ยจะกลับออกไปแม่เนี่ยก็ได้บอกว่าสักพักจะมีตำรวจมาที่นี่ เพราะว่าแม่เนี่ยเข้าใจผิด คิดว่ามีโจรเนี่ยมาขึ้นบ้าน จึงโทรไปแจ้งตำรวจเอาไว้ ซึ่งตัวอเล็กเนี่ยก็ตกใจไม่น้อย แต่ทว่าจู่ๆก็มีเสียงดังมาจากในบ้าน แม่เนี่ยก็เกิดสงสัยจึงรีบเข้าไปดู และแม่ก็ได้พบกับศพของไอแวน ขณะที่แม่ตกใจเนี่ยอเล็กก็ได้ปิดชีวิตแม่เป็นคนที่สอง หนังตัดกลับมาที่เบฟที่กำลังหาของอยู่ในโรงนา ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้รู้ความจริง ว่าบาทหลวงที่กลุ่มของพวกเธอเนี่ยนับถือนักหนา ได้นำเงินที่ได้รับจากการบริจาคเนี่ยมาใช้ส่วนตัวเพื่อสร้างคฤหาสน์มากมาย ซึ่งมันเนี่ยก็ทำให้เบฟหมดศรัทธาในกลุ่มของเธอในทันทีเลยนะครับ ทางด้านของอเล็กก็ได้จุดไฟเพื่อกดดันให้สองหนุ่มเนี่ยออกมาจากห้องนะครับ แล้วโชคเนี่ยก็ได้เข้าข้างชายหนุ่มทั้งสองคนอีกครั้ง ตำรวจเนี่ยก็ได้โผล่มาที่บ้านของอเล็ก ซึ่งเขาเนี่ยก็คือนายอำเภอนะครับ อเล็กก็ได้อธิบายให้กับนายอำเภอฟังว่า แม่ของเธอเนี่ยได้เข้าใจผิดคิดว่าโจรเนี่ยขึ้นบ้าน แต่ในตอนเนี่ยแม่ก็ได้หลับไปแล้ว ซึ่งนายอำเภอเนี่ยก็ไม่เชื่อนะครับ จึงบอกให้อเล็กเนี่ยไปตามแม่มาคุยเพื่อเป็นการยืนยัน แต่ทว่าอเล็กเนี่ยก็ยึกยักอยู่สักพักก่อนที่จะวิ่งเข้าบ้านไปเลยนะครับ ทางด้านนายอำเภอที่ตามมาเนี่ยก็ได้พบศพทั้งสองราย ซึ่งในเวลาเดียวกันเนี่ยสองหนุ่มก็ได้โผล่ออกมาจากห้องพอดีนะครับ มาร์คพยายามอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับนายอำเภอเข้าใจ แต่นายอำเภอเนี่ยก็ไม่เชื่อนะครับ ในจังหวะนั้นเองวาวเนี่ยก็ได้ออกมาพร้อมกับปิดชีวิตนายอำเภอในทันที หลังจากนั้นอเล็กเนี่ยก็ได้พยายามยื้อแย่งปืนกับวาวนะครับ แต่ทว่าเบฟเนี่ยก็ได้โผล่ออกมาพอดี เธอได้บอกให้อเล็กกับวาวเนี่ยเลิกทำเรื่องเลวร้ายนี้ซะ แต่สองสาวเนี่ยก็ไม่สนใจและยังโน้มน้าวให้เบฟเนี่ยกลับมาทำตามแผนเดิม เบฟก็ไม่ยอมทำตามวาวเนี่ยจึงเข้ามาต่อสู้ เวลาเดียวกันโคแวกเนี่ยก็ได้พุ่งเข้ามาทำร้ายเบฟเพราะว่าเขาเนี่ยเข้าใจผิดนะครับ แล้วทั้งสองหนุ่มเนี่ยก็ได้รู้ว่าเบฟเนี่ยกลับตัวกลับใจ ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้เห็นอาการบาดเจ็บของโคแวกจึงช่วยรักษาเพื่อแก้ขัดไปก่อนนะครับ มาร์คบอกให้โคแวกกลับไปรอที่รถ หลังจากนั้นมาร์คเนี่ยก็ได้อาสาจะไปแย่งกุญแจมาจากอเล็ก แต่ทว่ามาร์คเนี่ยก็ได้เจอกับบาทหลวงที่เพิ่งมาถึง บาทหลวงเนี่ยก็ได้บอกให้โคแวกเนี่ยใจเย็นๆแล้วส่งปืนมาให้เขา โคแวกเนี่ยก็ไว้ใจเพราะคิดว่าบาทหลวงเนี่ยคงจะเป็นคนดี แต่โคแวกเนี่ยก็คิดผิด บาทหลวงนะปิดชีวิตโคแวกในทันทีเลยนะครับ ทางด้านมาร์กเนี่ยก็ได้ต่อสู้กับอเล็กเพื่อจะแย่งกุญแจมา ส่วนเบบกับวาวเนี่ยก็เช่นเดียวกัน แต่เบบก็สามารถจัดการวาวได้ในที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเบบเนี่ยก็ได้บังเอิญมาพบกับโคแวกเขาเนี่ยได้บอกว่าบาทหลวงเป็นผู้บงการเรื่องราวทั้งหมด และที่สำคัญบาทหลวงได้กลับมาที่บ้านหลังนี้แล้ว พอพูดจบโคแวกก็ได้หมดลมหายใจ ตัดกลับมาที่มาร์คที่กำลังได้เปรียบอเล็ก แต่ทว่าบาทหลวงเนี่ยก็ได้ยิงเข้ามาจากด้านหลัง คืออเล็กเนี่ยเป็นลูกสาวแท้ๆของบาทหลวงนะครับ ซึ่งบาทหลวงเนี่ยก็ได้หลอกใช้อเล็ก พออเล็กได้ทำแผนเละเทะเนี่ยบาทหลวงก็ได้ลงมือจะปิดชีวิตอเล็ก แต่ก็ยังดีที่เบฟเนี่ยเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน แต่ทว่าเนี่ยมันก็ไม่มีความหมายนะครับอเล็กเนี่ยก็ไม่มีสติ ทั้งสองที่ต่อสู้กันจนอเล็กเนี่ยได้พลัดตกจากชั้นสองหลังจากนั้นมาร์กกับเบฟเนี่ยก็ได้หนีออกมาได้ ระหว่างทางจะออกจากบ้านเนี่ยอเล็กก็ดันมายืนดักรออยู่ ซึ่งเบฟเนี่ยก็ไม่สนใจพุ่งเข้าหาอเล็กในทันที ภาพได้ตัดกลับมาที่ร้านสะดวกซื้ออีกครั้งตาลุงเนี่ยก็ได้ดูข่าวอีกตามเคย ซึ่งบาทหลวงที่รอดชีวิตมาได้เนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เนี่ยเป็นฝีมือของอเล็กลูกสาวแท้ๆ แถมบาทหลวงเนี่ยก็ได้โยนความผิดพร้อมกับใส่ร้ายว่าอเล็กเนี่ยเป็นพวกคลั่งลัทธิซาตาน เวลาเดียวกันเบฟเนี่ยก็ได้เข้ามาเตือนกับตะลุงว่า อย่าเชื่อทุกอย่างกับสิ่งที่เห็น จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ก็เหลือเพียงแค่เบฟกับมาร์กนะครับ แล้วหนังก็ได้ตัดจบ แล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมสปอย และพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ